อ่าสวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Carparking นะครับผม นี่ก็เราก็จะเอาแท็กซี่นะครับมานะครับ ก็ผมเพิ่งทำคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะนำเสนอเกม รถต่างๆนะครับ หรือว่าเกมอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆก็เสนอมาได้นะครับผมอ่า ส่วนรถเนี่ยผมก็เป็นคนออกแบบเองเลยนะครับ นี่ครับในเกมเนี่ยมันมีให้ออกแบบด้วยนะครับ หลายๆอย่างด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ มาบอกเอ้ยก็รู้อยู่ว่าแท็กซี่แหม โอเคครับผม เดี๋ยวผมได้ยินเสียงเหมือนคนต้องการไปแท็กซี่นะฮะ อ่าจัดไป อยู่ไหนวะ เปิดอีกมุมมองก่อนอ๋ออยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่ไหนครับแต่เรียกดังมากเลยนะ โอ้โห เฮ้ย โอ้มันเรียกข้ามตึกเลยฮะรู้ได้ไงวะเนี่ยโอ้ได้ได้ได้ มอนมอน บอกเลยว่าแท็กซี่ไทยดีดทั้งคุณ ดีดทุกคนเลยบอกเลยมามามา ดูครับเราก็ดูนะครับเปิด map ดูคือเกมนี้มันหาตังค์ได้นะฮะแต่ที่ผมเล่นเนี่ยคือ single player นะครับก็คือเราก็หาตังค์ขับแท็กซี่อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าเขาบอกให้เราไปส่งตรงนู้นนะฮะเราก็ดูตาม map โอเคไป บอกเลยว่าแท็กซี่คันนี้ซิ่งมากนะครับ อ่าจัดไป เฮ้ย ถูกใจไหมล่ะถูกใจอะดิเฮ้ยแถมกิ้งโชว์ด้วยนี่ เรียบร้อยครับ โอ้ต้องไปส่งใหม่อีก คือรถเมื่อกี้มันคว่ำนะฮะเพราะว่ามันผมอัพช่วงล่างมาแบบสุดๆเลยอะ โอ้ รถดีดนะรถดีด นี่เป็นไงล่ะรถ ฝรั่งชอบฝรั่งชอบ ชอบลูกค้าชอบ ยกอีกหนึ่งทีลูกค้าชอบ
Thank you very much.
นี่มันบอกว่าต้องงานแหละ นี่นั่งแท็กซี่ผมบอกเลยมีแต่ความเสี่ยงทั้งนั้นเลยนะฮะ นี่เป็นไงล่ะ ยกอย่างเดียวยกอย่างเดียว ไปครับเรียกแท็กซี่ คือมันเรียกแต่ไกลเลยนะ นี่ก็เติมน้ำมันครับ หกบาทครับจัดไปหกบาท เอ้ยนี่ดีดดีดว่าดีด ไปไปไหนครับเนี่ย รถดีดๆหน่อยฮะ โอ้ ไม่ไกลครับ ไม่ไกล คือถ้าแรกๆเนี่ย ผมแนะนำเนี่ย ถ้าจะหาตังค์ขับแท็กซี่เนี่ย ให้เลือกด่าน city นะฮะ คือด่านเมืองด่านแรกเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยมัน คือคนนั่งแท็กซี่มันจะเยอะประมาณนั้น คือลูกค้ามันจะอยู่ในเมืองอะ รอบเมืองอะ ขับง่าย แต่ถ้าไปด่านอื่นได้ไหม ได้ แต่เราต้องดูจุดนะครับ จุดสีเหลืองเนี่ย คือจุดที่ลูกค้าไปแท็กซี่กับเรานะครับ คือเราขับแท็กซี่ประมาณนั้นนะฮะ นี่ แต่สมมติว่า เอาแมปใหญ่ๆเนี่ย มันก็ขับไกลนะ แต่มันต้องดูจำนวนเงินที่เขาให้เหมือนกันนะฮะ นี่ถึงแล้วเห็นไหม โอ้ย ไม่ได้ยกโชว์ เลย อ่านี่สี่ร้อย
Thank you very much.
โอ้โห สี่ร้อย โอ้ย น้อยเกิน สงสัยไม่ถูกใจเวลาเราขับนะฮะ เอาเนี่ย ฝากเดี๋ยวไปก่อนนะฮะ รถจะดีดๆหน่อยนะ ลูกค้าชอบ อ่ะโถ่เอ้ย ยกสองตลบ ยกอีกหนึ่งตลบ โอ้โห เกือบนะ เกือบ คือเกียร์ดีคือออโต้นะ ใครสา-สามารถ
Taxi!
เล่น manual ก็ได้นะครับ มันก็จะมีบวก บวกลบคือบวกคือขึ้น ลบคือลงนะฮะ อ้าว ไม่ขึ้นเหรอครับ โอ้โห คือ คือผมต้องจอดไป อ่า มีขยับ มีขยับ แล้วลองดูเนี่ย ถ้าเราจอดอย่างเงี้ย อ้าว มา มา ไปไหนครับเนี่ย โอ้โห ไกลอยู่นะ จัดไป จัดยกให้หน่อยครับ อยากยกสองตลบ โอ้โห กิ้งโชว์ด้วย มีที่ไหนเนี่ย หาไม่ได้แล้วนะครับ ร่วงเลยครับ <laughs> ร่วงเลยนะฮะ โอ้โห กิ้งโชว์ไปอีก เอา ร่วงอีก เอา รถ เอา เรียบร้อยเลยฮะ โอ้ย โดนชนอีก เอา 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 แล้วไปไม่ได้เลย อะไรวะเนี่ย อะไรอย่างเนี้ย รถจับเลยนะฮะ มันมีวิธีไปซ่อมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยวไปส่งลูกค้าคนนี้ก่อนนะฮะ กำลังจะ โอ้โห ล้มอีกแล้ว รถติดจัดนะฮะ มาส่งลูกค้าก่อน อ่า เอาตังค์ก่อนครับ ตังค์ฟรีนะฮะ คือถ้าเราไปหยิบอย่างเงี้ย มันก็จะให้ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับ เกือบสามหมื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โห เราต้องข้ามสะพานนะฮะ ขึ้นสะพานไป ตอนนี้รถจับนะฮะ คือเราไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ คือสามารถดองลูกค้าได้นะฮะ ดองอย่างน้อยเนี่ย สองคนอะไรประมาณนี้นะฮะ มันต้องอยู่ที่ว่าลูกค้าเนี่ย โผล่มาด้วยหรือเปล่านะครับ และนี่ส่งไปเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้เราจะไปซ่อมรถก่อนครับ คือเราไม่รีบฮะ ลูกค้าบอกชิวๆ โอเค thank you very good ผมว่านี่รถมันดีดเกินไปนะฮะ อ้าวรถดีด รถดีดคนดีด บอกแล้วนั่งกับผมนี่ไม่ถึงแน่นอนนี่ มาถึงแล้วครับที่ซ่อมรถ ซ่อมก่อนฮะ เพราะว่ารถยับมากเลย เอาไปก่อน ปึ๊บ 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 ซ่อมเรียบร้อยก็ไปส่งนะฮะ มันต้องขึ้นสะพาน สะพานอะไรเนี่ย เอ้า ชนอีก อ่าเอ้ย จะถึงไหมเนี่ย จะถึงไหมวะเนี่ย โอ้ย แล้วให้ไปส่งยากด้วยครับ คือตอนนี้หาขึ้นสะพานไม่ได้นะฮะ ยังไง แล้วรถมันเลี้ยวยากด้วยครับ รถเนี่ยเลี้ยวนิดนึงไปเลยนะฮะ โอ้โห เซ็ต เซ็ตมาคือกะว่ายกล้อนะฮะ รถ รถดีด หาขึ้นสะพานอีกนะฮะ หืม คือตอนนี้ก็ยังขึ้นสะพานไม่ได้นะฮะ คือหาสะพานขึ้นไม่ได้เลยฮะ เอา เอา เอาเข้าไป เออ ชนไปเลย มันเริ่มไปยากแล้วนะแม่ โห เลี้ยวนี่คือนิดนึงก็ไปเลยนะฮะ คือรถมันเปราะบางมากเลยนะฮะ หรือเป็นเพราะว่าโตโยต้าหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ อ่า เราขึ้นสะพานมาแล้วนะฮะ คือปกติเนี่ย ถ้าเป็นคนไทยเล่นเนี่ย คือส่วนมากจะไม่ค่อยมาด่านนี้นะ อ้าว โอ้โห แล้วกลับมาที่เดิมอีก วันนี้จะส่งได้ไหมเนี่ย โอ้ ตายแล้ว ยังไงครับเนี่ย แม่ รถก็ยับ อ่า มา ผมจะตั้งใจไปส่งมัน <laughs> คือขับนิดเดียวก็ไปแล้วครับ รถหนีนะฮะเพื่อนๆ อ้าว ผมรู้แล้วทำไงให้ไม่ดีดแล้ว ผมจะขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ ให้รถมันเกาะ โอเค ฮะ เดี๋ยวผมจะดูสีหน้าเขาตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูครับ ดูสีหน้าก่อนครับ เออพี่ คือผมยังส่งพี่ไม่ถึงเลย พี่รู้สึกไงบ้างอะ ฮัลโหล แล้วตอนนี้ อ้าว มันกดแต่อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เอ้า เอ้า รถเบรกเฉยเลยยังไงครับเนี่ย ยังไงครับ ค้างหรือเปล่าเนี่ย แบบดีดอย่างเดียวแล้ว พี่เขาว่าไม่ตอบผมเลยนะฮะ มันเฉยๆทำหน้าแบบเฉยๆอะไรประมาณเนี้ย คือจะบอกนะฮะว่าถ้าสมมติว่ารถมันไม่เกาะจริงๆเนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ถ้ามันไม่เกาะจริงๆนะนะครับสำหรับคนที่เล่นแล้วรู้สึก เอ้ย รถมันสะบัดนะพี่ มันสะบัดอะมันแบบมันธรรมดาอยู่แล้วนะฮะ อยู่แป๊บนึงครับ ผมน่าจะได้เจอเส้นทางแล้ว พี่เขาก็นั่งนิ่งไม่ตอบอะไรผมเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวพาพี่เขายกสักรอบหนึ่ง เผื่อพี่เขาจะถูกใจ <laughs> โอ้ โอเคเลย พี่ก็โอเคเลย เอาเลยครับเลย โอ้โห ขึ้นสะพานครับ คือรถอย่างนี้ <laughs> รถจะดีดไปไหนเนี่ย โอเค นี่ก็เป็นลูกค้าที่นานมากที่สุดเลยนะฮะ โอเค ปึ๊บ อ้าว อ้าว มันอยู่ฝั่งนู้นเหรอ แม่ ดูแมปผิดอีกนะฮะ โอเค อ๋อ เจอแล้ว มันเป็นโกดังฮะ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย กดใหม่คือผมต้องมาที่ใหม่เลยเหรอ โอ้โห แล้วคือ คือแม่งคุ้มไหมเนี่ย แม่งส่งไม่ถึงว่ะ เฮ้ย โอ้ เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่แบบ ผมส่งใครที่นานมากขนาดนี้เนี่ย โอ้โห คือแบบไม่อยากเชื่อเลยอ่ะ โอ้โห คือถ้าสมมุติว่าไม่ได้ถึงพันนี่ผม ผมโกรธเลยนะ โอ้โห ดูครับ มัน จริงอ่ะ เนี่ย เนี่ยกว่าจะขึ้นได้กว่าอะไรได้ ลำบากนะฮะ โอเค ไปครับ ไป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  วันนี้ต้องส่งพี่เขาให้ได้นะ ยังไงก็ต้องส่งให้ได้อะ เอา ดีดไป ดีดไป <laughs> ปล่อยครับ ปล่อย เอ็นลวดไว้ดีกว่า น่าจะดีด ไม่เอาดีกว่าครับ กลัวรถมันลั่นครับ นี่ขนาดแค่ ขับแค่ไม่เกินร้อยนะฮะ รถมันแบบดีดมากๆเลยนะ เนี่ยน่าจะถึงแล้วนะ ซ้ายหรือเปล่า ซ้าย โอเค ซ้าย อ่ะ ไหนๆละ ผมว่าผมไม่น่าจะพลาดแล้วนะ ผมขอ อลังการรอบนึงนะ จัดไปเลยครับ ไม่รู้ว่าได้ตังค์เท่าไหร่อ่ะ ตอนนี้เอามันก่อนครับ มา ไหนๆแล้ว โอเค ผมจะเบิร์นยางก่อนออกนะฮะ มา โอ้โห พี่เขาบอก โอ้โห พี่เขาบอกชอบเลยพี่ โอ้โห น้อง โอ้โห แท็กซี่ไทยแม่งซิ่งจริงเลย โอ้โห พี่ก็ชอบเลยครับ เดี๋ยวดูสีหน้าพี่เขาหน่อยฮะ เป็นไงพี่ โอ้โห หน้ายังนิ่งเนาะ โอ้โห ยกเลย เลยเลยครับเลย น่าจะไม่พลาดแล้วนะฮะ ก็โอเคแล้ว โอเค โอเค อีกไหมอีกรอบไหมพี่ น่าจะพอแล้วนะครับ ผมเนี่ยแหละน่าจะพอ <laughs> โอเคครับ ส่งพี่เขาถึงที่ครับ โอ้โห โกดัง ด้วย โอ้โห
Thank you very much.
นี่ไง ผมว่าแล้ว โอ้ ถูกใจครับ พันหกไปเลย พันห้าครับ โอ้ พี่เขาน่าจะ โห ส่งของหรือเปล่าเนี่ย โกดังด้วยครับ โอเคครับผม ยังไงก็จบคลิปเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ